ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งเป็นชุดหลักหน่วยนะคะ ซึ่ง ชุดนี้นะคะนาคเคยลงแล้วนะคะ แต่ คือมันหลุดล็อกนะคะ แล้วนาคก็มาทำใหม่นะคะ เสริมหลักขึ้นไปนะคะ เพื่อนพี่เสริมหลักขึ้นไปให้มันเป็น5ตัว6ตัวนะคะเนาะเพราะว่า ถ้าเสริมแล้วเนี่ยคือล็อกมันจะตรงเลย ล็อกจะตรงนี่หมายถึงว่าเป็นหลักหน่วยนะคะ มันจะตรงหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะคะเนาะแต่จริงๆนะอันมันหลุดแล้วนะคะ แต่นาคมาทำการเสริมออกนะคะ เสริมตัวเลขให้เขาออกมาให้มันตรงหลักนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กัลยาณมิตรผู้ที่มีจิตใจงดงามทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาดูกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวก็ มารวบรวมนะคะ แต่น่าจะลงแยกไว้ให้นะคะเนาะเพราะว่าหน่วยนะคะ คือหน่วยไปก่อน แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูหลักสิบนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรวมนะคะ แต่อันนี้คือจะแยกให้ทั้งหมด เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูตรงหัวข้อตรงนี้นะคะ ชุดเมื่อวานนาคลงไปนะคะ คือมันจะเป็นชุดที่2นะคะ ชุดเมื่อวานนาคลงไปเป็นชุดที่2นะคะ เพื่อนๆพี่ดูตรงหัวมุมเนาะ เนี่ยมันจะเป็นชุดที่2นะคะ เมื่อวานนี้ชุดที่2แต่วันนี้นาคจะลงเป็นชุดที่5นะคะเนาะเพื่อให้เพื่อนๆพี่จำได้ง่ายนะคะ ว่าชุดไหนเป็นชุดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือนาคขยายตัวเลขออกมาแล้วนะคะ เพื่อให้ล็อกมันตรงนะคะ เพื่อนพี่จริงๆแล้วของเขาชุดเนี้ย มันจะมีแค่3ตัวนะคะ มันจะมีแค่3ตัวอ่ะเดี๋ยว นาคขีดให้ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆพี่จะงงอีก เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วของเขาจะมีแค่สามหลักนี้นะคะ จะมีแค่3หลักนี้ หลักที่4แล้วก็หลักที่5นี่คือมันเป็นตัวขยายออกนะคะ เพื่อที่จะให้เลขมันตรงหลักหน่วยนะคะเนาะแต่วิธีของเขาทำเนี่ยคือมันจะซับซ้อนหน่อยนะคะเนาะก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูตัวเลขไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว คือถ้านาคมาทำใต้กล้องเนี่ยคือเวลามันจะ ใช้เวลานานนะคะและอีกอย่างหนึ่งคลิปของนาคนะคะ ถ้าอัดวิดีโอนานนะคะเนาะเวลานาคโหลดลงช่องเนี่ยคือมันจะเด้งออกทันทีเลยนะคะเนาะและอีกอย่างหนึ่งนาคตัดต่อไม่เป็นนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ดูเอาเลยนะคะ อันนี้นาคคัดออกมาให้เป็นบางส่วนนะคะชุดนี้มันจะมีทั้งหมด3หน้านะคะที่นาคทำไว้นะคะมันทำไว้นานแล้วนะคะ แต่นาคไปรื้อเมื่อคืนนี้นะคะก็เลยลองเอา มาขยายตัวเลขออกนะคะ เผื่อมันจะใช้ได้แต่มันก็โอเคนะคะนาคขยายออก เนี่ย ถ้าเข้าตรงล็อกมันจะเข้าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆพี่แต่มันจะมีหลุดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดเนี้ยก็หลุดเห็นไหมแต่หน้าขยายออกมามันก็จะมาเข้าตัวขยายนะคะ เนี่ยมันก็จะเดินประมาณนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็ เนี่ย3งวดเนี้ยจะไปอยู่ที่ตัวเลขขยายทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ในล็อกอยู่เนี่ยค่ะ มันจะมีอยู่ในล็อกแล้วก็นอกล็อกนะคะ ในล็อกของเขาเดี๋ยวนะคะหน้าเขียนให้ในล็อก นี่คือมันจะมีแค่3ตัวนะคะเพื่อนพี่ อันนี้มันจะมีแค่3ตัว อันนี้มันจะเป็นชุดเสริมนะคะเนี่ยที่หน้าเขียนไว้เนี่ยเห็นไหมเสริม ตัวเลข ตัวเสริมให้เข้าหลักนะคะ เนี่ยตัวเสริมให้เข้าหลัก เนี่ยค่ะ เพื่อนพี่ดูเลยแล้วงวดต่อไปนะคะเพื่อนพี่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้า คือกล้องมันจะขยายได้ประมาณนี้นะคะมันได้ไหมไม่ได้ก็เดี๋ยวหน้าจับให้ดีกว่า มันจะได้ง่ายนะคะก็ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนพี่ดูได้เลย นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่หลักหน่วยนะ ชุดที่หลุดไปแล้วนะคะแต่นาคมาทำการเสริมนะคะทำการเสริมตัวเลขขยายตัวเลขออกนะคะเพื่อให้เข้าตรงหลักหน่วยนะคะเพื่อให้เข้าตรงหลักหน่วยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ดูแล้วก็แคปไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ที่ว่างก็จัดไปก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวนาคจะทยอยลงให้ทั้งหมดนะคะ อันไหนที่มีอยู่หรือว่าสูตรไหนที่นาคเคยทำเก็บไว้แล้วมันเดินนะคะแล้วก็ อันไหนที่ไม่เดินนาคก็จะมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ดัดแปลงทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะเอามาลงให้นะคะ เนี่ยค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นเพื่อนๆพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะชุดนี้จะเป็นชุด5นะคะเพื่อนพี่เป็นชุด5นะคะนาคก็ฝากช่องใหม่ของนาคด้วยนะคะเพื่อนพี่เป็นช่องนาคาพาทัวร์นะคะช่องใหม่นะคะเพื่อนพี่อันนี้ก็จะเป็นช่องที่ เวลานาคไปทำบุญนะคะเนาะก็ นาคก็ถ่ายคลิปเอามาลงในช่องนู้นนะคะเนาะเพื่อนๆพี่เข้าไปกดติดตามชมให้นาคด้วยนะคะเนาะเพื่อเป็นสะพานบุญนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ อันนี้หลักหน่วยเดินดีนะคะแต่เป็นชุดที่หลุดแล้วแล้วนาคก็เอามาทำการขยายใหม่นะคะ เพื่อให้ล็อกเลขเขาตรงหลักของเขาจริงๆจะมีแค่สามตัวตรงนี้นะคะเพื่อนพี่จะมีแค่3ตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็หลักที่4หลักที่5หลักที่6เนี่ยคือมันจะเป็นตัวเสริมทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ